พี่เยอะจะไปไหน
จะไปวัดจ้าวันนี้วันพระจ้า
ไหนดูซิ ฮะ พี่เยอะรู้ไหมเมื่อปี65ที่ผ่านมา กรมอนามัยอ่ะเขาบอกว่า พระสงฆ์อ่ะป่วยเป็นเบาหวานและความดันอ่ะถึง 20,000 รูปเชียวนะ
ฮ่าจริงบ่
จริงเหรอเพราะสาเหตุนี้เองที่พระสงฆ์ท่านไม่สามารถปรุงอาหารฉันเองได้ จึงเป็นหน้าที่ฆราวาสอย่างเราที่จะต้องเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์ไปถวายท่านนะ
จ้ะ
เอาชุดนี้ไปถวายท่านดีกว่าพี่เยื้อ
จ้ะ
เพื่อสุขภาพของพระสงฆ์ไทยห่างไกลจากโรค แพทย์ได้แนะนำอาหารที่ควรใส่บาตรพระ นอกจากจะได้บุญแล้ว พระสงฆ์ก็ยังมีสุขภาพที่ดีอีกด้วย ได้แก่อาหารประเภท ต้ม นึ่ง ยำ อบ ลวก
มาช่วยกันลดหวานลดมันลดเค็มกันเถอะ
ด้วยความห่วงใยในสุขภาวะพระสงฆ์จากสสส. Arun in Siam มูลนิธิพัฒนาอีสาน สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ โครงการสุรินทร์ใส่บาตรปลอดภัย ใส่ใจสุขภาวะพระสงฆ์